ห้วยข้าวลีบเลื่องชื่อระบือไกล มีวินัยใฝ่ศึกษาหาความสุข เราพี่น้องพร้อมใจกันปั้นปลูก ถึงเป็นลูกของใครไม่สำคัญ
โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยข้าวลีบ หมู่ที่ 8 ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 161 คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลจำนวน 29 คน และนักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน 132 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน โดยมีนายทะเกิง อุดดง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาคนปัจจุบัน ผลการปฏิบัติงานและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบ ตามนโยบายและจุดเน้นของสพป.เชียงใหม่เขต 4 ซึ่งมีผลการปฏิบัติงานตามนโยบายจุดเน้นดังนี้ โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบ ได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ผ่านการทำกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักชาติศาสนา และขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมคุณธรรม ด้านความพอเพียง ประหยัดอดออม เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบ ได้ส่งเสริมความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์ และการมีส่วนร่วมในสังคม ผ่านการทำกิจกรรมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานคุณธรรมในการส่งเสริมนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณภาพ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ฝึกฝนตนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ และโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบ มุ่งเน้นในการปรับปรุงหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย โดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการสอน เน้นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก และมีการอบรมครูเพื่อพัฒนาทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการสอน โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ โดยจัดกิจกรรมและสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย และได้จัดตั้งห้องสมุดที่มีหนังสือและสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสในการค้นคว้าและพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบเสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ทั้งด้านวิชาการและกีฬา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะอย่างรอบด้าน รวมถึงจัดกิจกรรมส่งเสริมลูกเสือเนตรนารี ให้มีจิตสำนึกในการเป็นพลเมือง มีความกล้าหาญทางจริยธรรม มีความสามารถในการแก้ปัญหา และส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน ให้เข้าใจกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบมีการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสในการเรียนรู้ร่วมกันโดยไม่แบ่งแยก โดยการจัดห้องเรียนที่มีนักเรียนหลากหลาย ที่สามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้พร้อมกัน และให้ความช่วยเหลือพิเศษแก่เด็กนักเรียนที่มีความต้องการเฉพาะ โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา และใช้นวัตกรรม ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน มีโครงการที่เน้นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนให้มีทักษะการใช้ภาษาและทักษะในการประกอบอาชีพ โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีมาตรการและกิจกรรมที่ส่งเสริมความปลอดภัยในทุกด้าน พัฒนาสถานศึกษาให้น่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ครูและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบเพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยมีโครงการสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาในกลุ่มนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบ มุ่งเน้นการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้สามารถสอนและแนะนำนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการจัดอบรมและสัมมนา การศึกษาดูงาน และการพัฒนาโปรแกรมการเรียนการสอนที่ทันสมัย โดยได้จัดทำโครงการพัฒนาทักษะการสอนสำหรับครู และการส่งเสริมให้ครูมีโอกาสในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบ เสริมสร้างวัฒนธรรมในการทำงานที่เน้นเรื่องคุณภาพ ความโปร่งใส และความสามารถในการตรวจสอบได้ โดยการจัดทำระบบการประเมินผลและการตรวจสอบภายใน การส่งเสริมการทำงานร่วมกันอย่างโปร่งใส และการสร้างบรรยากาศการทำงานที่เปิดกว้างและเป็นมิตร จัดทำระบบการบริหารจัดการที่เน้นความโปร่งใสและความสามารถในการตรวจสอบได้ เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและสามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจน